สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ บลูอินไซด์ เจาะลึกทุกมุมของเชลซี อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของสิงห์บลู อยู่กับเราไม่มีตกข่าว
ดราม่าล่าสุด เชลซีพลิกดีลเดดไลน์ แจ็คสันกลับบ้าน กีอูจอเสียบแทนดีแล็ปแฟนสิงห์บลูส์เตรียมเดือด ทั้งหมดนี้ในคลิปครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง บลูอินไซด์ ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกข่าวฟุตบอลสุดร้อนแรงของสโมสรเชลซี วันนี้เรามีเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะฤดูร้อน ที่ทำเอาแฟนบอลเชลซีและบาเยิร์นมิวนิกใจหวิวกันทั้งคืน มันคือเรื่องของนิโคลัส แจ็คสันกองหน้าจากเชลซี ที่เกือบจะย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกแต่สุดท้ายดีลล่มไม่เป็นท่า เพราะอะไรมาฟังกันเลย ลองนึกภาพดูสิครับ วันเดดไลน์ตลาดนักเตะ มันเหมือนหนังแอคชั่นที่ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบเรียลไทม์นักเตะคนหนึ่งกำลังจะย้ายทีม แต่จู่ๆก็ถูกเรียกตัวกลับแบบด่วนจี๋ นั่นแหละ คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับนิโคลัส แจ็คสัน ดาวยิงชาวเซเนกัลวัย ยี่สิบสี่ ปีของเชลซี เขาเกือบจะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่จากบุนเดสลีกาแต่สุดท้ายทุกอย่างพังทลายลงในชั่วพริบตา ย้อนกลับไปต้นเรื่องกันก่อนครับ บาเยิร์นมิวนิกกำลังมองหานักเตะกองหน้าคนใหม่เพื่อเสริมทัพ หลังจากที่พวกเขาต้องการกำลังเสริมในแนวรุกร่วมกับแฮร์รี่เคน และสายตาก็จับจ้องไปที่แจ็คสันของเชลซี ซึ่งฤดูกาลที่แล้วยิงไป สิบ ประตูในพรีเมียร์ลีก แม้จะมีเสียงวิจารณ์เรื่องจังหวะจบสกอร์บ้าง แต่ศักยภาพของเขาก็ชัดเจนมาก ตามรายงานล่าสุดบาเยิร์นและเชลซีบรรลุ agreement กันแล้วครับ เป็นดีลยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดในราคารวม แปดสิบ ล้านยูโร ว้าว นั่นคือเงินก้อนโตเลยนะครับ แจ็คสันถึงขั้นบินตรงไปมิวนิกเพื่อตรวจร่างกายเรียบร้อย แฟนบอลบาเยิร์นคงกำลังดีใจ รอต้อนรับสตาร์คนใหม่ แต่แล้ว บุ้ม ดีลล่ม อะไรทำให้มันพังล่ะครับคำตอบคือ อาการบาดเจ็บของเลียม ดีแล็ปกองหน้าอีกคนของเชลซี ที่ได้รับบาดเจ็บคาดว่าจะพักยาว สิบสองถึงแปด สัปดาห์ เชลซีเลยตัดสินใจเรียกแจ็คสันกลับด่วน ก่อนหน้านี้เชลซีถึงขั้นแช่แข็งแจ็คสันออกจากทีมชุดใหญ่เพื่อเร่งให้เขาย้ายออก แต่พอดีแล็ปเจ็บ พวกเขาก็เปลี่ยนใจแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นี่มันอะไรกันเนี่ย ดราม่าชัดๆ ไม่ใช่แค่นั้นครับ เอเจนต์ของนักเตะยังออกมาวิจารณ์เชลซีอย่างดุเดือด เรียกว่าการจัดการเรื่องนี้ไม่เป็นมืออาชีพสุดๆ ลองคิดดูสิครับ นักเตะคนหนึ่งถูกส่งไปตรวจร่างกายที่ต่างประเทศ แต่สุดท้ายถูกเรียกกลับแบบนี้ มันคงทำให้แจ็คสันสับสนและผิดหวังมากแน่ๆ แฟนบอลเชลซีบางคนก็อาจดีใจที่ได้กองหน้ากลับมา แต่หลายคนก็ตั้งคำถามว่าสโมสรจัดการยังไงถึงได้วุ่นวายขนาดนี้ ฝั่งบาเยิร์นก็ไม่ยอมแพ้ครับ หลังดีลแจ็คสันล่ม พวกเขาเบนเข็มไปหาอเดโมลาลุกแมน ปีกตัวจี๊ดจากอตาลันตาแทน นี่อาจเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะ เรื่องนี้เกิดขึ้นในวันเดดไลน์ตลาดนักเตะฤดูร้อน ซึ่งเป็นช่วงที่ทุกอย่างพลิกผันได้เสมอ มันเตือนใจเราว่าในโลกฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ แม้แต่ดีลที่ดูเหมือนจะปิดจบแล้ว สรุปแล้วดราม่านี้จบลงด้วยแจ็คสันยังอยู่กับเชลซีต่อไป บาเยิร์นหันไปหาลุคแมน และแฟนบอลก็ได้แต่รอติดตามว่าฤดูกาลนี้จะเป็นยังไงต่อ แต่เรื่องนี้ทำให้เราคิดถึงเบื้องหลังตลาดนักเตะมากขึ้นจริง ๆ ครับ เอาละผมมีคำถามเด็ด ๆ มาถามทุกคนเพื่อให้เราคุยกันในคอมเมนต์นะครับ คุณคิดว่าเชลซีจัดการเรื่องนี้ถูกต้องหรือไม่ ถ้าเป็นคุณจะทำยังไงกับเรื่องนี้ บอกความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ
ข่าวต่อไปเรายังคงติดตามเรื่องวุ่นของสโมสรเชลซี ในภาวะวิกฤตกองหน้า หลังจากที่ดีแล็ปเจ็บ นอกจากสโมสรจะล้มดีลแจ็คสันแล้ว กีอูอาจคัมแบ็กคืนสโมสรอีกราย เราไปติดตามเรื่องนี้กันครับ วันนี้เรามีข่าวร้อนของทีมสิงโตน้ำเงินคราม เชลซีที่กำลังเผชิญวิกฤตในแดนหน้าแบบไม่คาดคิด ลองนึกภาพสิครับ กองหน้าตัวหลักบาดเจ็บ อีกคนเสาะแววย้ายทีม แล้วทีมจะทำยังไงคำตอบอาจอยู่ที่ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปี ที่กำลังถูกเรียกตัวกลับด่วน เรามาเจาะลึกกันเลยครับ เรื่องนี้มีดราม่าครบรสแน่นอน ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่วันก่อน เชลซีเพิ่งเอาชนะฟูแล่ม สองศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แต่ชัยชนะครั้งนั้นกลับมาพร้อมข่าวร้าย เมื่อเลียมดีแล็ปกองหน้าดาวรุ่งของทีมได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง อาการนี้ทำให้เชลซีต้องคิดหนัก เพราะดีแล็ปคือหนึ่งในกำลังหลักที่ทีมหวังพึ่งพาในฤดูกาลนี้ แต่ตอนนี้เขาต้องพักรักษาตัวทำให้แดนหน้าของเชลซีดูบางลงทันตาเห็น และนั่นไม่ใช่ปัญหาเดียว นิโคลัส แจ็คสัน กองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่เป็นตัวหลักอีกคน ก็กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนสุดๆ เชลซีเคยตกลงให้แจ็คสันไปตรวจร่างกายกับบาเยิร์น มิวนิกในดีลยืมตัวเบื้องต้นมูลค่า สิบสาม ล้านปอนด์ พร้อมออปชั่นซื้อขาดอีก ห้าสิบหกจุดสอง ล้านปอนด์ แต่หลังจากดีแลปเจ็บ เชลซีก็ตัดสินใจถอนตัวจากดีลนี้แบบด่วนจี แจ็คสันถูกเรียกตัวกลับลอนดอนทันที แต่ข่าวลือยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะบาเยิร์นยังมีทางเลือกที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับแจ็คสันได้ ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริง เชลซีก็จะได้เงินก้อนโตมาหมุนเวียน แต่ก็หมายความว่าทีมจะเสียกองหน้าประสบการณ์ไปอีกคน แต่งานนี้ดูทางบาเยิร์นจะไม่ปลื้มกับสถานการณ์นี้เท่าไหร่แล้วนะครับในเวลานี้ ในขณะที่เชลซีกำลังมองหาทางออกเพื่อเสริมทัพแดนหน้า โดยเงินทุนจากการขายแจ็คสันจะถูกนำไปใช้ซื้อนักเตะใหม่ เป้าหมายหลักที่ถูกพูดถึงคือ คอนราด ฮาร์เดอร์ กองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีจากสปอร์ติ้งลิสบอนในโปรตุเกส ฮาร์เดอร์คือหนึ่งในดาวเด่นของลีกโปรตุเกส ด้วยสไตล์การเล่นที่รวดเร็วและคมกริบ แต่ข่าวร้ายสำหรับแฟนเชลซีคือ ฮาร์เดอร์ได้เจรจากับแอร์เบไลป์ซิก สโมสรในบุนเดสลีกาเยอรมนีเรียบร้อยแล้ว คาดว่าเขาจะย้ายไปไลป์ซิกเพื่อเป็นตัวแทนของเบนยามินเซสโก กองหน้าที่ย้ายไปยังสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว เหตุผลสำคัญคือฮาร์เดอร์จะได้รับโอกาสลงเล่นมากกว่า ถ้ามาอยู่เชลซี ที่แดนหน้าอาจแออัดเกินไป สถานการณ์นี้ทำให้เชลซีต้องหันมองทางเลือกอื่นแบบเร่งด่วน และนี่แหละครับ คือจุดที่มาร์ก กีอูเข้ามาในภาพ กีอู กองหน้าดาวรุ่งชาวสเปนวัย สิบเก้า ปี ที่เชลซีเพิ่งซื้อมาจากบาร์เซโลนาด้วยค่าตัว ห้า ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้เขากำลังถูกยืมตัวไปเล่นกับซันเดอร์แลนด์ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ แต่เชลซีกำลังเจรจาเรียกตัวเขากลับด่วน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะกีอูแสดงศักยภาพได้ดี แม้จะเพิ่งลงเล่นไม่กี่นัด กับซันเดอร์แลนด์เขาลงตัวจริงแค่นัดเดียวแต่ยิงได้หนึ่งประตู และเป็นตัวสำรองอีก สอง นัด สไตล์การเล่นของเขาคล้ายกับกองหน้าสมัยใหม่ รวดเร็ว คม และมีเทคนิคจากโรงบ่มเพาะนักเตะลามาเซียของบาซ่า ถ้ากีอูกลับมา เขาอาจกลายเป็นฮีโร่ที่ช่วยแก้ปัญหาแดนหน้าของเชลซีได้ทันที โดยเฉพาะในช่วงที่ทีมต้องการตัวเลือกเพิ่ม ส่วนซันเดอร์แลนด์เอง ถ้ากีอูถูกเรียกกลับ พวกเขาก็คงไม่ยอมนั่งเฉย คาดว่าทีมแมวดำจะรีบกลับเข้าสู่ตลาดซื้อขาย เพื่อหานักเตะใหม่มาทดแทนทันที เพราะกีอูคือส่วนหนึ่งในแผนการของพวกเขาในฤดูกาลนี้ เรื่องนี้มันน่าติดตามมากเลยใช่ไหมครับ เชลซีกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญ ถ้าแจ็คสันย้ายจริง ดีแลปพักยาว แล้วกีอูกลับมา จะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในแดนหน้าหรือเปล่า หรือทีมจะต้องหันไปมองเป้าหมายอื่นอีก เรามารอดูกันว่าตลาดนักเตะจะพลิกผันยังไงในช่วงนี้ และก่อนจะข่าวนี้ผมมีคำถามให้ทุกคนคิดตามครับ คุณคิดว่าการเรียกมาร์ก กีอูกลับมา จะช่วยเชลซีแก้ปัญหาแดนหน้าได้จริงไหม หรือทีมควรเสี่ยงรอซื้อนักเตะใหม่ตัวท็อปดีกว่า คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ
วันนี้เรามีข่าวร้อนแรงจากพรีเมียร์ลีกมาฝากกัน แอสตันวิลล่าทีมแกร่งภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่กำลังเดินหน้าเต็มสูบในตลาดนักเตะช่วงโค้งสุดท้าย โดยมีเป้าหมายล็อกเป้าไปที่อักเซลดิซาซีกองหลังตัวเก่งจากเชลซี ตามรายงานจากฟุตเมอร์คาโต วิลล่ากำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัวเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้มาร่วมทีม เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับให้กับทีมสิงห์ผยองในฤดูกาลนี้ อักเซลดิซาซีวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เคยสร้างชื่อกับโมนาโกในลีกเอิง ก่อนย้ายมาอยู่กับเชลซีเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัวราว สามสิบแปด ล้านปอนด์ แต่ดูเหมือนว่า The Blues กำลังอยู่ในช่วงปรับทัพครั้งใหญ่ โดยพวกเขาพร้อมที่จะปล่อยตัวดีซาซีออกจากทีมแบบถาวร ก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดตัวลงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า รายงานระบุว่าเชลซีต้องการอย่างยิ่งที่จะขายดีซาซีเพื่อระดมทุนและจัดการขุมกำลังในทีมให้ลงตัว นอกจากแอสตันวิลล่าแล้ว ยังมีบอร์นมัธที่จับตามองสถานการณ์ของดีซาซีอย่างใกล้ชิด รวมถึงโมนาโก ทีมเก่าของเขาที่หวังจะยืมตัวนักเตะรายนี้กลับมาใช้งานอีกครั้ง เพื่อทดแทนการจากไปของวิลฟริดซิงโก ที่เพิ่งย้ายไปกาลาตาสราย อย่างไรก็ตาม เชลซียังคงยืนยันว่าต้องการขายขาดเท่านั้นทำให้การเจรจากับโมนาโกยังไม่ลงตัว ดีซาซีไม่ใช่หน้าใหม่สำหรับแฟนบอลแอสตันวิลล่า เพราะในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้ว เขาเคยย้ายมาเล่นให้ทีมสิงห์ผยองด้วยสัญญายืมตัว โดยลงสนามไปทั้งหมด สิบ นัด รวมถึง เจ็ด นัดในพรีเมียร์ลีก แม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวหลักแบบถาวร แต่ความแข็งแกร่งในเกมรับและความสามารถในการเล่นบอลของเขา ก็สร้างความประทับใจให้กับสตาฟโค้ชของวิลล่า ซึ่งนี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เอเมรี่อยากดึงตัวเขากลับมาอีกครั้ง แถมด้วยประสบการณ์ในระดับทีมชาติฝรั่งเศส ที่เขาได้ลงเล่นไปแล้ว ห้า นัด ดีซาซีถูกมองว่าเป็นนักเตะที่มีศักยภาพในการยกระดับแนวรับของวิลล่าให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในฤดูกาลที่วิลล่าต้องลงแข่งทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ในฝั่งของเชลซี ทีมดังจากลอนดอนทำรายได้ไปแล้วกว่า สามร้อย ล้านปอนด์จากการขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ ไม่ว่าจะเป็นเจาเฟลิกซ์ โนนีมาดูเอเก้ คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู และนักเตะอีกหลายคน การที่เชลซีพร้อมปล่อยดีซาซีออกจากทีม อาจเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ในการลดขนาดทีม และนำเงินเข้ามาหมุนเวียนในสโมสร ซึ่งทำให้แฟนบอลหลายคนตั้งคำถามว่าเดอะบลูส์จะสามารถรักษาความแข็งแกร่งในแนวรับไว้ได้หรือไม่ การเสริมทัพด้วยนักเตะอย่างดีซาซี จะช่วยเพิ่มความลึกในทีม และทำให้วิลล่าสามารถหมุนเวียนนักเตะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในฤดูกาลที่ต้องลงเล่นหลายรายการ ตอนนี้คำถามใหญ่คืออักเซลดีซาซีจะลงเอยกับทีมใด แอสตันวิลล่าจะสามารถปิดดีลคว้าตัวเขาแบบถาวรได้หรือไม่ หรือโมนาโกจะโน้มน้าวเชลซีให้ยอมปล่อยยืมได้สำเร็จ และบอร์นมัธจะมีเซอร์ไพรส์ในช่วงท้ายตลาดหรือเปล่า คุณคิดว่าอักเซลดีซาซีเหมาะกับทีมไหนมากที่สุด และแอสตันวิลล่าจะกลายเป็นม้ามืดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอลที่น่าสนใจ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ